สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาจบเสื้อตัวนี้กันเนาะ เสื้อตัวนี้นะคะที่ดิฉันเคยใส่แล้วก็ชวนถักทำคลิปที่1ไปแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ทุกคนก็คงจะถักผืนหน้าและผืนหลังจบแล้วนะคะ ขออภัยที่หายไปนานเลย <laughs> วันนี้พอดีมี free day ก่อนที่จะเป็นเทศกาลนะคะ ก็เลยจะมา จัดการให้เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนนะที่มีน้องถามมานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ มันทำให้ดิฉันนึกได้ เพราะตอนแรกก็ลืมไปแล้วล่ะว่ายังไม่ได้สรุปให้นะ เมื่อทุกคนได้สองผืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อได้2ผืนแล้วทุกคนจะเห็นว่าตัวเสื้อมันเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือเราถักยาวไปนะคะ2แผ่นนะคะ หน้าหลังประกบกันนะ ของดิฉันเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เห็นปะนี่แหละ อันนี้คือตัวแรกที่ถักแล้วใส่นะคะ แล้วก็เลยทำคลิปนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นของเพื่อนนะคะ ของเพื่อนก็คือยังไม่ได้ประกบให้นาง แบบนี้นะคะ วิธีประกบก็คือเราก็ถัก คอทอด้านในแบบนี้นะคะ แต่เมื่อน้องเขาถามมานะคะ น้องเขาถามมาว่า ให้นับยังไงนะคะ ก็คือตั้งแต่ระยะการถักตั้งแต่ชายนี้ถึงชายเนี้ย ดิฉันเคยแจ้งไปแล้วนะคะว่าให้วัดตามความยาวของตัวเราที่เราต้องการที่จะให้แขนช่วงแขนยาวแค่ไหนนะคะ ส่วนช่วงคอเนี่ยให้วัดไปเลยว่าเอาเสื้อคอปาดของเรามาวางทาบก็ได้ค่ะ นะคะ ว่าสวมหัวแล้วมันต้องพอดีนะทุกคนคือสวมหัวได้แล้วก็ไม่เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่แคบเกินไปอ่ะนะทุกคนให้มันเป็นลักษณะคอปาดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็วัดตามงานที่เรามีได้เลยนะทุกคนนี่นะหน้าตาจะออกมาเนี่ยอันนี้เป็นไหมตัวแรกที่ใช้นะคะ คือนุ่มแล้วก็แบบทิ้งตัวดีมากเนี่ย แบบนี้เลยนะคะ ส่วนช่วงนี้ก็คือที่บอกตั้งแต่คลิปแรกไปแล้วนะ ว่าเราจะเว้นระยะยังไงก็เลือกได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นไหมที่แบบสวยมากเลยนะ เวลาถักออกมาแล้วนะคะ อันนี้คือใส่ช่วงใบไม้ร่วงเนาะก็จะเป็นสีที่แบบฮิตมากเลยนะ แบบเนี้ย สำหรับช่วงนี้นะ ดิฉันก็ใช้วิธีนับนะคะ จากเดิมนะคะ จากเดิมที่แบบว่าเรานับไว้แล้วว่ามีทั้งหมดกี่ช่องเนาะวิธีนับช่องดิฉันนับที่เส้นตรงนี้เลยนะน้อง คนที่ถามมานะคะ ก็คือนับที่เส้นตรงนี้นะเรามีกี่เส้นนับไปเลยเสร็จแล้วปักหมุดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นแขนฝั่งนู้นและแขนฝั่งเนี้ย เส้นตรงนี้จะต้องเท่ากันใช่ไหมคะทุกคนมันจะได้พอดีเนาะแล้วก็รวมถึงข้างล่างด้วยนะเนี่ยเห็นข้างล่างไหมคะข้างล่างช่วงเอวเนี่ย ข้างล่างช่วงเอวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือข้างบนเนี่ยจะเป็น วัดตามคอที่เรามีแบบเสื้อของเรานะ ส่วนเอวเนี่ย ให้เราเลือกได้เลยว่าเราจะเอากว้างตามช่วงเอวเราแค่ไหนนะทุกคน เพราะว่าเสื้อตัวนี้เป็นลักษณะเอวลอยนะคะ คือเอวแบบไม่ได้สูงอะไรมากนะคะ เพราะงั้นวัดหุ่นเราเองดีที่สุดนะทุกคนเราจะเอาให้มันเอวได้เท่าไหร่ก็คือ ตามนั้นเลยนะ แต่ที่แน่ๆก็คือสองข้างที่เหลือเผื่อของช่วงแขนเนี่ยต้องเท่ากันด้วยนะคะทุกคน เพราะงั้นสองผืนนี้ถ้าเราถักเท่ากันแล้วเนี่ยมันก็จะได้พอดีนะ อันนี้คือไอเดียที่จะมาแจ้งนะทุกคนนะ ก็จะนั่งทำวันนี้นะทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใส่หุ่นให้ดูนะคะ คือตอนนี้ ถามคนที่ใส่มาแล้วนะคะว่าเขาจะเอาคอปาดประมาณไหนนะกี่เซน เราก็จะเอาสายวัดเนี่ยมาวัดเลยนะคะ เพราะเขาไม่ได้อยู่กับเราเขาไม่ได้ให้เสื้อทิ้งไว้เนาะ อันนี้เป็นเสื้อของเพื่อน เพราะฉะนั้นดิฉันก็ถามเขามาแล้วนะคะ ว่าคอจากคอถึงตรงนี้ เนี่ย กี่เซนนะคะ คอปาดของเขานะคะ พอเราได้จำนวนความกว้างของคอเขาเสร็จแล้วเนี่ย ช่วงแขนตรงนี้เราก็จะเว้นให้เหลือกี่ช่อง ซึ่งสองข้างก็คือต้องเท่ากันเช่นเดียวกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูสรุปกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จากความยาวของ ที่วัดได้นะทุกคน ดิฉันก็จะนับตรงนี้จากปลายแขนไปนะ ถึงจุดนี้ที่มาร์กไว้เนี่ยจำนวนทั้งหมดนะคะ40 แถวนะทุกคน ซึ่งจะเป็นช่วงแขนนะคะ อันนี้คือช่วงหัวไหล่นะ หัวไหล่แล้วก็ไล่ลงมาที่แขนนะ 40 แถว แล้วฝั่งนี้ก็ต้องตรงคอนี่เราก็ไม่ต้องนับนะคะ เรานับจากแขนขึ้นมานะคะ ก็คือแขนถึงตรงนี้เลยหัวไหล่ก็คือ 40 แถวเช่นเดียวกันนะ แล้วเราก็วิธีทำก็คือเรากลับด้านงานนะคะ กลับเอาด้านผิดออกนะคะ ด้านหลังนะคะ ที่ประกบกันไว้เนี่ย เอาด้านหลังออกเพื่อเราจะมาประกบกันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ เราจะมาเย็บให้ติดกันนะคะ โดยใช้คอทอนะ แต่เราต้องกลับด้านงานก่อนนะคะ ด้านถูกต้องอยู่ข้างนอกแบบนี้นะทุกคน เพราะงั้นเราก็กลับด้านงานนะ ส่วนเอว เนี่ยทุกคนก็วัดตามที่ตัวเองใส่ได้เลยนะคะว่าเราต้องการเอวที่ มันคลุมสะโพกนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะถักยาวมากกว่าดิฉันนะคะสำหรับงานนะ แต่อันนี้ดิฉันถักเป็นเสื้อเอวลอยนะคะ เพราะว่า น้องเขาต้องการแบบนั้นนะ ก็คือ เราก็จะคลุมประมาณช่วงเอวพอดี เพราะงั้นเนี่ยช่วงเอวเนี่ย ก็จะวัดออกไปนะคะ คอนะคะเราใช้ตรงนี้ 40 แถวถูกไหมแต่เอวเนี่ยเราจะใช้น้อยกว่านั้น เพราะว่าเขาจะได้ คลุมสะโพกได้ด้วยนะคะ เกิดเขาใส่กางเกงเอวสูงหรืออะไรลักษณะนี้นะคะ ดิฉันก็จะวัดจาก ริมนี้นะคะ จนจดริมนี้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในใจคิดไว้ที่ประมาณ 35 แถวนะคะทุกคน ฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกันนะทุกคน ก็คือเราก็ต้อง วัดจากนี้ลงมานะคะ ให้ได้ 35 แถวเช่นเดียวกันนะ แล้วเราก็ถักคอทอ2ช่วงนี้ติดกันนะคะสองช่วงนี้ติดกันเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสรุปงานกันนะทุกคน เมื่อทุกคนกลับด้านงานเสร็จแล้วนะ อันนี้เอาด้านในออกมานะ เห็นปะคะ ด้านในนะ ที่เป็นตะเข็บแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ประกบแบบนี้เลยนะ เรานับไปแล้วเนาะ ตรงนี้ 40 ช่องเนาะ เพราะงั้นเราจะถักตั้งแต่ปลายแขนนะคะ ตั้งแต่ปลายแขนเนี่ยขึ้นมาจนถึงหัวไหล่ที่เรา mark เอาไว้ตรงนี้ 40 ช่องนะทุกคนนี่นะ เนี่ยเราก็จะถักเป็นคอทอนะคะ ด้นไปเลยนะ ทุกคนเราก็ด้นงานไปเลยนะคะ ตั้งแต่แรกเราก็ล้วงไหมตัวเนี้ยเพื่อจะเก็บปลายด้วยนะทุกคนแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถักไปเลย คอทอไปเลยก็คือประกบให้เขาติดกันนะคะ นี่ พันหัวเข็มมาก่อนแล้วก็ดึงมานะคะอ่ะนี่หัวไหล่ติดกันแล้วนะคะนี่ปลายแขนติดกันแล้วนะ แบบนี้นะ แล้วเราก็ ล้องหัวเข็มไปนะคะ โดย คล้องทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ เนี่ยแบบนี้ทั้งสองด้านนะ ดึงกลับมานะ แล้วก็ เก็บปลายไหมไปในตัวด้วยนะทุกคนก็พันแบบนี้เลยนี่นะคะ ก็คือเป็นการเย็บให้เขางานเขาติดกันนะทุกคนอ่ะเวลาล้วงไหมก็ ต้องล้วงสองฝั่งแบบนี้นะคะสองฝั่งของตะเข็บแบบนี้นะทุกคนนี่ นะคะ นี่แบบประมาณแบบนี้นะ ก็เหมือนเราเย็บนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราใช้ คอทอนะทุกคนก็ถักไปจนถึงจุงที่เรา mark เอาไว้ตรงหัวไหล่นะทุกคนนะเนี่ย คล้องสองเส้นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่ ทุกคนจะต้องกลับด้านงานเอาด้านในออกก่อนเท่านั้นนะทุกคนนะ มันจะได้แบบว่า ถูกด้านนะเนาะ <laughs> คือตะเข็บจะต้องถูกด้านนะทุกคน แบบนี้นะคะ คล้องไปนะนี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงกลับมาแบบนี้นะ แล้วก็พันหัวเข็มอ่ะอันนี้ก็คือคอทอนะเนี่ย เป็นการเก็บงานเราก็ทำไปจนสุดแถวจบหัวไหล่แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำที่เอวก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือให้นับจากปลาย ให้นับจากปลายมานะว่าทุกคนจะเอาสักกี่แถวนะ ดิฉันเอาข้างบนนะคะ ตรงตั้งแต่ปลายแขนถึงหัวไหล่ดิฉันใช้40แถวนะสำหรับไซส์ของน้องเขานะคะ แล้วก็ช่วงเอวเนี่ยดิฉันคิดเอาไว้ว่าจะใช้35นะทุกคน ก็เดี๋ยวดูนะ อาจจะลดเหลือแค่30ก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ตอบ message มา <laughs> คิดว่าถ้าจะให้คุมสะโพกน่าจะเอาหลวมๆนะทุกคนแบบนี้ นี่ทำแบบนี้ไปเลยนะทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสื้อตัวนี้นะ ที่เมื่อกี้นี้ก็ present ไปแล้วนะ ว่าวิธีต่อคอกับแขนนะคะทำยังไงนะทุกคนก็อย่างนี้เลยเนี่ย เหมือนตัว ที่แล้วเลยนะคะ ก็คือเย็บจากข้างล่างขึ้นไปจนถึงบ่านะ ความยาวก็คือวัดตามจำนวนของคนที่ใส่นะคะ ทุกคนตามไซส์ของคนที่ใส่นะ แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ นี่เลยนะมันก็จะเป็นงานที่แบบ ทันสมัยนะคะ เป็นงานโครเชต์ที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็ใส่ได้ทุกโอกาสนะ รวมทั้งได้ทุกช่วงวัยด้วยนะทุกคน ทั้งวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยรุ่นนะคะ ได้หมดเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้ซักนะคะทุกคน อันนี้ช่วงเอวนะคะ ช่วงเอวช่วงล่างนะทุกคนอ่ะ นี่เลยนะคะ ภาพรวมของเสื้อตัวนี้นะ เดี๋ยวเราดูด้านหลัง ดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ด้านหลังแบบนี้เลยนะทุกคนนี่นะคะ ใช้ไหม300 กรัมนะคะ อันนี้ใช้ไหม300 กรัมนะคะ เข็มเบอร์ 1.5 นะคะ ตั้งแต่คลิปแรกก็คือ present ให้ดูแล้วเนาะ อันนี้ก็คือถ้าใครจะเก็บขอบแบบคอทอรอบคอเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อจะลดช่วงคอให้แคบลงก็ทำได้นะคะทุกคนนะคะ ถ้าใครจะลดช่วงคอก็ทำได้แต่ดิฉันก็จะเพิ่มแค่คอทอเท่านั้นตามขอบแขนแล้วก็ขอบคอนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะส่งต่อให้กับเจ้าของเขาแล้วล่ะ อันนี้นะ เรียบร้อยแล้วทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็มาถักด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนงานสบายค่ะ สวัสดีค่ะ